ค่ะ เสร็จแล้วให้มาลงเซรั่มนะคะ เซรั่มประมาณ2ปั๊มก็ได้นะคะ แต้มค่ะ แต้มตามจุดเลยนะคะ 1 2 3 จุดแล้วก็เกลี่ยนะคะ เกลี่ยเลยค่ะ เกลี่ยกว้างๆนะคะ เกลี่ยให้ไปทั่วหน้าเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วให้คุณนวดค่ะ นวดครีมเข้าไปในผิว คือการยกนั่นแหละค่ะ เก็บตรงคุณต้องการเก็บร่องแก้มคุณก็รีดร่องแก้มขึ้นไปประมาณนี้นะคะรีดขึ้นไปเลยนะคะรีดขึ้นไปเลยนะคะ จนแห้งนะคะ พอแห้งปุ๊บก็พ่นน้ำนะคะซีกหนึ่งให้พ่นน้ำให้ฉ่ำเสร็จแล้วก็มารีดอีกรอบหนึ่งนะคะ รีดไปเลยนะคะ รีดไปเลย ต้องการเก็บตรงไหนเยอะก็รีดไป น้ำหนักพอประมาณนะคะ ไม่ต้องกดหนักนะเสร็จแล้วก็รีดไปเลยนะคะ รีดไปเลยพอแห้งนะคะพ่นอีกรอบหนึ่งเอาน้ำมาพ่นนะคะพ่นเสร็จแล้วก็รีดอีกรอบหนึ่งนี่คือรอบที่3เนาะ เสร็จแล้วให้คุณ พอแห้งเสร็จเรียบร้อยให้คุณใช้ผ้าชุบน้ำเย็นมาประคบหน้าค่ะ ประคบให้ทั่วเลยค่ะ วางกึ่งกลางระหว่างหน้านี่เลยปึ้งมันจะฉ่ำหน้ามากเลย เสร็จแล้วพอ ผ้าเริ่มอุ่นแล้วก็เอามาชุบน้ำต่อแล้วก็มาประคบอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอผ้าเริ่มอุ่นแล้วก็เอามาชุบน้ำอีกครั้งประคบอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็มาดูหน้าค่ะ ประมาณสัก5หรือ10นาที หน้าคุณก็จะเริ่มเซ็ตตัว แล้วค่อยถ่ายรูปนะคะ เพื่อจะให้เป็น before after นะคะ ในการยกหน้าว่ายกได้จริงหรือเปล่านะคะค่ะ ก็มีเท่านี้ในเรื่องของการยกหน้าไม่เยอะนะคะ ก็ลองไปทำดูเนาะ เพราะว่าขั้นตอนเนี่ยละเอียดแล้วนะคะ ที่บอกไปลองทำดูก่อน อย่าเพิ่งเชื่อว่าได้ผล ให้ทำดูก่อนนะคะ จากปั้นตรงไหนอยากเก็บตรงไหนริ้วรอยตรงไหนที่มันไม่กระชับนะคะ ตึงมันเหี่ยวตรงไหนต้องการให้เนื้อมันเข้าที่ยังไง ก็ปั้นไปเลยนะคะ ไม่ยาก